ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับเกม King of Fighter All Star นะครับ วันนี้ผมมารีวิวเอ่อการ์ดเซตใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานมานี้เองนะครับนะ เป็นการ์ดเซตของนักข่าวนะครับนะนักข่าวที่เรารับ อันเนี้ยทุกวันอะเออนี่นี่นี่อันนี้นะ โอเค เรามาดูการ์ดเซตใหม่นะมีความสามารถอะไรกันบ้างเนาะโอเคไป let's go โอเคนะครับนะซึ่งการ์ดเซตก็เป็นการ์ดเซตนี้นะที่เข้ามาใหม่ในเกมนะครับนะเป็นการ์ดเซตใหม่ นะครับนะแล้วก็ความสามารถเนี่ยก็ความสามารถการ์ดก็เพิ่มพลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับนะปกติคือ option option skill นะครับนะเป็น เพิ่มพลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับนะแล้วก็ความสามารถการ์ดนะครับนะ เมื่อใส่ครบเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี สิบสามเปอร์เซ็นต์นะเมื่อ tag in เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะนาน สิบ วินะครับนะแล้วก็เพิ่ม power gauge นะ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ อ่าไอไอคำว่า tag in เนี่ยผม ยังไม่เข้าใจนะฮะยังไม่เข้าใจแหละว่า คำว่า tag in มันคืออะไรมันคือการเปลี่ยนตัวหรือว่ามันคืออะไรหรือว่าเรียก เรียก support เรียก strike อะไรไอ้นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะ เออเผื่อว่าผมจะได้แบบว่า รู้แล้วก็ พอแนะนำได้เนาะว่าการ์ดเซตเนี่ยมันใส่กับตัวละครอะไรได้บ้างเนาะคือ ไอการ์ดเซตอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะใส่เป็นตัวละครที่เป็นประเภทที่เพิ่ม power gauge ไวๆนะ อย่างเช่นยูริแกเนตนะครับนะซีโร่ original ซีพิตตี้ซีโร่อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งถามว่าการ์ดเซตมันควรเปิดหาเลยก่อนเลยไหมแบบว่าการ์ดเซตปุ๊บมาใหม่ปุ๊บเปิดหาก่อน อะไรประมาณนี้มันควรเปิดไหมและผมแนะนำว่าให้หาการ์ดเซตที่มันจำเป็น ก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งไปเปิดหาการ์ดเซตใหม่เลยนะครับ อย่างการ์ดเซตที่จำเป็นก็มีการ์ดเซตเนี่ยอันนี้คือจำเป็นอยู่ นะครับนะแล้วก็อันนี้นะครับหรือว่าคุณถ้าเกิดคุณมีการ์ดเซตครบครบหมดแล้วเนี่ย แล้วพอใช้แล้วเนี่ย ก็อาจจะเปิดการ์ดเซตใหม่ก็ได้นะเพราะการ์ดเซตใหม่มันก็ไม่ได้แย่นะครับนะมันดีอยู่นะในโหมด พี วี อี นะ ถ้าเกิดใครที่ไม่มีการ์ดเซตเลยสักชิ้นเดียวนะครับนะแนะนำว่าให้เก็บการ์ดเซตที่มันสำคัญสำคัญก่อนนะ หรือไม่ก็เอาการ์ดเซตใหม่ไปเลยก็ได้นะเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะเน้นในด้าน พี วี อี ซะส่วนใหญ่ก็เอาการ์ดเซตนี้ก็ได้นะเพราะว่า มันเพิ่ม power gauge นะครับไวขึ้นนะครับนะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเยอะนะครับ ก็บวกบวกไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบๆนะ อ่าโอเคนะครับนะก็ เดี๋ยวเรามาเล่าว่าเป็นตัวละครอะไรกันบ้างที่สามารถใส่การ์ดเซตนี้แล้วมันคุ้มนะครับนะโอเคไปดูกันทีละตัวกันเลยเนาะอะโอเคนะครับนะต่อไปเป็นตัวแรกนะครับเป็นสายหมัดนั่นคือแกเน็ตนะครับ แกเน็ตเนี่ยทำไมถึงเป็นตัวที่มันเหมาะกับการ์ดเซตนี้เพราะว่า ต่อให้แกเน็ตมันไม่มี skill ที่มันเพิ่ม power gauge นะครับนะเพราะว่า ในจำนวนฮิตของแกเน็ตเนี่ยมันเยอะนะครับนะ ซึ่งจำนวนฮิตเนี่ยแหละจะทำให้เพิ่ม power gauge ไวมากๆเลยนะ นะครับนะทำให้แบบว่า power gauge มันเพิ่มไวขึ้น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแกเน็ตอาจจะเหมาะ ให้ใส่ได้นะครับนะ เพราะว่าตัวตัวมันเนี่ยมันเน้นในเรื่องพลังโจมตีอยู่แล้วนะ power gauge ก็ถ้าเกิดว่าได้เสริมมาเนี่ย ตัวมันค่อนข้างจะโหมดค่อนข้างจะเก่งในโหมด พี วี อี มากๆเลยนะสำหรับแกนิตเนาะ ต่อไปเป็นยูริโอโรจินะครับนะ เป็นยูริข้างนั่นแหละนะ ทำไมตัวมันถึงต้องเอาไม่ตัวมันถึงเหมาะ ในการใส่การ์ดเซตนี้นะครับ เพราะว่า ด่านด่านตีบอสกิลเนี่ย ตัวมันเน่ยเป็นตัวที่ต้องการ power gauge นะครับนะเยอะๆนะครับนะ ซึ่งเพราะว่าการ์ดเซตหรือการ์ด option เนี่ย มันมีการเพิ่ม power gauge อะมันค่อนข้างน้อยอยู่นะครับนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาการ์ดเซตเนี่ยไปใส่ให้อิริโอโรจิเนี่ย จะทำให้เล่นบอสกิลได้ง่ายขึ้นนะครับนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ ผู้เล่นที่เน้นในการตีบอสนะครับนะ ส่วนใหญ่จะเอาอิริเนี่ยมาเป็น skill leader นะครับนะ ซึ่ง ซึ่งการที่มีการเซตเนี้ยมาจะทำให้อิริเนี่ยมันเล่นได้ง่ายขึ้นนะในการตีบอสกิลนะสำหรับยูริโอโรจินะครับนะ ต่อไปนะครับเป็น Pretty Zero นะครับ Pretty Zero เนี่ยก็คล้ายๆกับ Zero Original นะ สไตล์สไตล์การเล่นเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่การ์ดเซตให้นางเนี่ย บวกกับ skill leader อีกนะครับนะ จะทำให้ power gauge มันเพิ่มเด้งไวขึ้นอีกนะครับนะ ถ้าเกิดคุณเอา skill leader สมมุติว่าคุณ คุณใส่ใส่ครบเซตเนี่ย คือใส่ skill แบบว่าคือใส่หมดแล้ว บางบางทีอ่ะตัวละครของนางเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ ulti นะ อาจจะเหลือแค่นิดเดียว นะครับนะก็ได้ ulti สาม gauge แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่การ์ดเซตเนี่ยอาจจะเพิ่มนะครับนะ แบบว่าการใส่ skill ครบเซตเนี่ยเออครบแบบว่าใส่ combo เดียวเนี่ย คือรับรองได้เลยว่าได้ power gauge แน่นอนนะครับนะ ต่อให้มันไม่มี skill ที่มันเร่ง power gauge นะ แต่ว่า ตัวมันน่ะมี skill leader ในเรื่องของการที่มันเพิ่ม power gauge อยู่แล้วนะทำให้ตัวนางเนี่ย ulti ได้เยอะขึ้นหรือว่าไวขึ้นนั่นเองนะทำให้เก็บ power gauge ได้ง่ายขึ้นนะสำหรับ Pretty Zero เนาะ โอเค เป็นตัวสายหมัดเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะที่ผมแนะนำนะก็คือ Zero Original นะครับนะ ซึ่ง Zero Original เนี่ยมันเป็นตัวละครที่อยู่ในทีมเนสนะครับนะ ซึ่งมัน combo กับ Pretty Zero นะครับนะ โดยเฉพาะ Ignis ด้วยนะครับนะ Ignis ก็ควรใส่นะครับนะ เอาจริงๆอ่ะคือ Ignis ก็ควรใส่ นะ แต่เพราะว่าผมจะพูดโดยรวมแล้วกัน Ignis กับ ซี Ignis กับ Zero Original นะครับนะ ซึ่ง สองตัวเนี้ยเป็นตัวที่เพิ่ม power gauge ไวอยู่แล้วอย่าง Ignis อย่างเงี้ย มันมี skill skill หนึ่ง นะครับนะที่มันจะลด power gauge นะ อันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ โอเค น่าจะเป็น skill call อ่าไม่มีน่าจะไม่มีเนาะโอเคนะครับ ซึ่ง สอง ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครทีมเนสนะครับ ถ้าเกิดเอาคุณเอา Pretty Zero เป็น skill leader เนี่ย แล้วเอาส่วนตัวสองตัวละครเนี่ยมาเป็นเอ่อเอ่อเป็นตัวรองนะครับนะ จะทำให้เนี่ย power gauge มันก็เด้งไวขึ้นใช่ไหม ก็เอาการ์ดเซต นี้ให้กับ Zero Original กับ Ignis ใส่ก็ได้นะ เป็นตัวละครทีมเนสก็ได้นะ ใส่ได้หมดนะครับ ตัวละครสายเนสใส่ได้หมดอย่างแบ็กซิม่าพิ Pretty Zero Zero Original ค่ะนะครับนะ แล้วก็ Ignis Nameless ก็ใส่ได้นะครับนะ ใส่ได้ทุกตัวนะ เพราะว่า ถ้าเกิดเอา Pretty Zero ไปเล่นในใน skill leader นะครับนะ จะทำให้ power gauge มันเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาการ์ดเซตเนี่ยใส่ไปด้วยจะทำให้ แบบว่าไง จะทำให้เพิ่มเร่ง power gauge ได้ดีขึ้นเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็น Nameless นะที่ผมได้กล่าวไว้นั่นเองนะครับนั่น Nameless ต่อไป Nameless นะครับ อ่า อยู่ไหนวะ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค Nameless นะ Nameless ก็ใส่ได้นะ เพราะว่ามันมี skill ที่ ค่อนข้างไวนะครับนะ แล้วกว่าจะได้ power gauge เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่การ์ดเซตเนี่ย มันอาจจะได้ ulti ค่อนข้างจะค่อนข้างจะแบบว่าไม่ คือเซตเดียวยังไงก็ไม่ได้นะ คือ combo ชุดเดียวยังไงก็ไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณเล่น Nameless บ่อยนะครับ ก็จะรู้ว่ามันใส่ skill แบบว่า คือไม่ได้แน่นะครับนะสำหรับ skill ultimate นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใส่ให้ Nameless เนี่ย ต่อต่อให้ความสามารถของการ์ดเซตเนี่ยเพิ่มให้กับ Nameless แล้วมันไม่ มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยโหดเท่ากับใส่ให้กับสายโจมตีเนี่ย แต่เป็นเป็นทางเลือกหนึ่งนะ ที่แบบว่าคนไม่มีการ์ดเซตที่มันใส่เพราะ Nameless คือการ์ดเซตที่มันเพิ่มพลังป้องกันนะ ก็สามารถใส่อันนี้ให้ได้นะ ใส่การ์ดเซตไออันใหม่ได้นะ ใส่เป็นทดแทนก่อนก็ได้นะสำหรับตัวละคร Nameless นะ ต่อไปสายป้องกันตัวที่สองนะครับนะ ก็เป็น K นะครับนะ K มันเป็นตัวละครที่มันเพิ่ม power gauge ไวอยู่แล้วนะครับ skill ก็ไว นะ ซึ่ง K เนี่ยมันก็ อารมณ์เดียวๆกับ Nameless นะ skill ไวนะครับนะ ซึ่ง ตัวละครสายป้องกันเนี่ยมันมีค่อนข้างจะ กลางๆนะครับ ที่จะใส่การ์ดเซตนี้ได้ก็มีแต่ K นะครับนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับนะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีการ์ดเซตให้มันใส่เนี่ยก็เอาการ์ดเซตของอันใหม่เนี่ยมาใส่ให้ให้ K ก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามัน มันสามารถใส่ให้กันได้อยู่ เพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีเยอะนะครับนะ ซึ่งตัวละคร K เนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตีตามพลังป้องกันใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเนี่ย คุณก็เอาการ์ดเซตอันใหม่ใส่ก็ได้ เพราะว่ามันเพิ่ม power gauge ให้ไวขึ้น ก็อย่างที่ผมบอกนะ เพราะว่ามันเพิ่ม power gauge ก็คือ skill leader นั่นเองนะครับนะ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นตัว collabo กันบ้างนะตัว collabo นะครับนะ ก็มีเยอะนะครับนะอ่ะอย่างเริ่มจาก Seven Knights นะครับ Seven Knights คือใส่ได้หมดทุกตัวเลยนะครับนะ อย่างอย่าง ลีโอลีโอนนะครับนะ แล้วก็ ลาเชล ไอรินนะครับนะ แล้วก็เซอินอ่า แล้วก็ลูดี้นะครับนะ ใส่ได้หมดเลยนะ อย่างจอร์ซีน่าก็ใส่ได้นะ เดอะล็อกอันเดอร์เทเกอร์ใส่ได้หมดนะครับนะ อ่า อย่างลูกอย่างซินโดก็ลูเก้าก็ใส่ได้นะ โอ้โห ลูเก้านี่ยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ เพราะว่ามันเป็นการ์ดเซตที่สำหรับไซส์กับ พี วี พี ใช่ไหม คือลูเก้าคือบอกมากๆเลยนะ โอโรจิก็ใส่ได้นะ คือตัวพวกตัว collabo เนี่ยมันใส่ได้หมดเลยนะ อย่าง เดเดลิมารุเนี่ย ฮาฮาโดเออฮาโรมารุใช่ไหมเออ ก็ใส่ได้นะครับนะ อย่างจินก็ใส่ได้ นะครับนะ ไม่เพราะว่าการ์ดเซตเนี่ยมันมันเป็นการ์ดเซตที่มันเพิ่ม power gauge นะครับนะ สิบเปอร์เซ็นต์ power gauge สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่แบบว่าน้อยๆนะมันเยอะนะครับนะ เอออย่างเหมยซิงก็ใส่ได้นะ เหมยซิงอะไรพวกนี้นะ อ่าโอเคนะครับนะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับ การรีวิวการ์ดเซตแล้วก็ การแนะนำว่าตัวละครไหนใส่การ์ดเซตอันใหม่ได้บ้างเนาะก็โอเคนะครับผมอาจจะแนะนำไม่หมดเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะ ก็ ลอง ลองลองดู skill นะครับนะ หรือว่า skill leader นะ ที่มันเพิ่ม power gauge เนี่ย ตัวละครนั้นก็สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับนะ เพราะจะทำให้เพิ่ม power gauge มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ จากใส่ combo เซตเดียวอาจจะไม่ไม่เกิดทำให้ตายขึ้นมานะ แบบว่า power gauge มันเพิ่มยังไม่ถึงนะ ถ้าเกิดคุณใส่การ์ดเซตเนี้ยอาจจะเพิ่มถึงก็ได้นะ โอเคนะครับนะ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวการ์ดเซตใหม่นั่นเองนะครับ เป็นการ์ดเซตนักข่าวเนาะ ผมก็ไม่รู้ชื่อมันชื่อว่าอะไรก็ขออภัยกันด้วยเนาะ ก็โอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ